여권,
พาสปอร์ต
전화,
โทรศัพท์
휴대전화,
โทรศัพท์มือถือ
휴대폰,
โทรศัพท์มือถือ
스마트폰,
สมาร์ทโฟน
인터넷 전화,
โทรศัพท์อินเทอร์เน็ต
자격증,
ประกาศนียบัตร
지갑,
กระเป๋าตังค์
성경,
พระคัมภีร์ไบเบิล
코란,
คัมภีร์อัลกุรอาน